วันนี้เนี่ยพื้นที่ปลูกเนี่ยลดลงอยู่ในยุทธศาสตร์การควบคุมยาสูบที่ผ่าน
เหล้าที่อยู่ดีผลิตมาแล้วจะต้องมามาดื่มเลยก็ของของพวกเราทำให้ยกฐานะของคุณภาพใบยาไทยขึ้นมาในลักษณะของว่าในการจัดหาใบยาแต่ละปีเนี่ยเรามีระบบโควต้าที่ชัดเจนโดยการพิจารณาจากสต็อกใบยาที่เรามีอยู่ความต้องการใช้นะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าดูในรูปนะครับในรูปต้นยานะครับต้นยาพอดีช่วงนี้ต้นยาไม่มีนะครับก็ดูในรูปลักษณะต้นยา แล้วแล้วก็ใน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 ไร่ปลูกนะครับ ทีนี้พอ เขาดำเนินการแล้วก็เป็นเป็นเป็นลักษณะใบยาแห้งนะครับก่อนนะครับทีนี้ก่อนที่จะ จากสีเหลืองเป็นน้ำตาลเนี่ยเราเราเราใช้ความร้อนให้ไล่ความชื้นออกทำให้เซลล์มันตายทำให้มันคงความเป็นสีเหลืองอย่างนี้อยู่นะครับ เราใช้ความร้อนฆ่ามันเซลล์มันปุ๊บเนี่ยทำให้เซลล์มันหยุด การการดำเนินการทางปฏิกิริยานะครับก็เลยมีเปอร์เซ็นต์น้ำตาลค่อนข้างสูงนะครับ จะมีชาวจะมีชาวไร่ในสังกัดตัวเองนะครับเขาจะเขาจะทำกล้า ให้กับ ชาวไร่ของเขานะครับแล้วก็ แล้วก็ ให้ชาวไร่ไปปลูกเสร็จแล้วก็เอาใบยาสดจะออกเป็นชิ้นๆเนี้ย นะครับออกเป็นชิ้นๆเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับเรียกว่าใบยาแล้วก็ไปอบให้มีความชื้นประมาณสิบเอ็ด สิบเอ็ดถึงสิบสอง สิบเอ็ดบวกลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อเก็บรักษาได้ พวกนี้พร้อมใช้นะครับเก็บประมาณปีนึงก็เอานำไปใช้ได้เป็นใบยาคุณภาพดีนะครับ
เคี้ยวนะฮะ หอมมากราคาพวกเราซื้อเนี่ยอาจจะร้อยสองร้อยบาทเนี่ย การปรุงแล้วก็ professor จากต่างประเทศก็พยายามหาแนวทาง จนกระทั่งสูตรเสร็จแล้วครับ สูตรเสร็จนะเราใช้เวลาอยู่เก้าเดือน ก็จะออกสินค้าตัวนี้ในเร็วๆนี้นะเดี๋ยวท่านเปลี่ยนเขาห้ามโฆษณาแต่ไม่เป็นไรโฆษณาไปแล้ว ชื่อกรองทิพย์ใบยากาย แต่ว่าเขาห้ามเขียนใบยากาย แล้วบังเอิญ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เหลือที่เลย จะไปเขียนที่ก้นก็จะดูน่าเกลียดนะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะใช้ชื่อว่ากรองทิพย์ โกลเด้น โกลเด้น Golden Native อ่า Golden Native ก็เร็วๆเนี้ยฮะ
ดำเนินการวางแผนจัด ประชุมและอบรมให้แก่เกษตรกรชาวไร่ของเรานะครับ อย่างน้อยปีละสามครั้ง นะครับ ครั้งที่หนึ่งก่อนการเพาะปลูกใบยา ซึ่งจะต้องประชุมอบรมให้ความรู้
ฟังจะดึงให้พวกเรา ชาวสื่อมวลชนมาเป็นเกษตรกรปลูกใบยาให้ได้ เพราะตอนนี้เริ่มลดน้อยถอยลง แต่ถ้าท่านฟังจบแล้วก็บางท่านก็พยักหน้าตามเนี่ยแสดงว่าสามารถเป็นชาวไร่ของเราได้
ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เป็น วันโครงการนะฮะสื่อสัมพันธ์ยาสูบ นะครับซึ่งจัดที่สำนักงานยาสูบเชียงใหม่นะครับ หลักการการนำเสนอในวันนี้เพื่อให้ผู้สื่อข่าวนะครับ ได้ทราบก็คือการผลิตยาสูบตามแนวทางเกษตรกรรมที่ดีหรือ จี เอ พี นะครับ ซึ่งชื่อเต็มก็คือเป็นห้อง Good Agricultural Practice นะครับส่วนของเชียงใหม่นะครับ ในฐานะของเจ้าบ้านสถานที่นะครับ ก็ได้ดูแลต้อนรับ สื่อมวลชนและก็ผู้บริหารโรงงานยาสูบตลอดจนผู้อำนวยการโรงงานยาสูบนะครับ ซึ่งได้มา ประชุมหรือว่าได้มา เปิดเผยแพร่นะครับ การผลิตยาสูบตามแนวทาง จี เอ พี นะครับ ในวันนี้ครับผม
เองเนี่ยมันเริ่มโตมาประมาณสิบกว่าปีแล้วหลังจากที่ภาษีบุหรี่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยแล้วก็โตอย่างมหาศาลทีนี้ ทางรัฐก็ไม่ได้คำนึงแล้วหรืออาจจะไม่ได้คิดว่า ยาเส้นที่มันโตมาได้เนี่ยเพราะว่า เขาปรุงรสชาติให้มันเหมือนบุหรี่ คนเข้าไปเสพของที่ถูกกว่า นะฮะแต่หารู้ไหมว่ายาที่ชาวไร่ทำเนี่ยมันอันตรายเพราะว่าเขาใช้สารที่ตกค้างที่มีเขาสารห้ามใช้สารเคมีที่เขาห้ามใช้เขายังใช้อยู่ และบางรายหั่นนี่ยังเติมฟูริดอนฟลูริดอนนี่จำได้คนสมัยเก่าจำได้ว่ายาฆ่าแมลงใส่เข้าไปแล้วมันฉุนสูบแล้วเมา นะฮะซึ่งตัวนี้อันตรายมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง พ่อค้าที่ขาย ยาเส้นในปัจจุบันเนี่ยอาศัยช่องโหว่ของกฎหมายเขายาเส้นปรุงหมายถึงยาเส้นยาอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่ยาพื้นเมือง ผสมด้วยสิ่งวัสดุอื่นใดนอกเหนือจากน้ำถือว่าเป็นยาเส้นปรุงต้องเสียภาษีปัจจุบันกิโลละ หนึ่งพัน บาท นะเขาก็อ้างว่ายาเส้นที่เขาหั่นเป็นยาเส้นปรุงก็ถึงขายได้ซองละสามสิบห้าบาท ซึ่งบางครั้งบางบางครั้งไอ้ยเขาอ้างว่าเป็นยาพื้นเมืองบางครั้งไม่ใช่ยาพื้นเมืองเขาซื้อยาของเราเนี่ยไปหั่นซื้อยาจากชาวไร่รายเดียวกับของเราอันนี้เราเรียนให้ทราบว่าอันนี้ไม่ได้ฟ้องท่านนะ เรียนให้ท่านทราบว่าข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นคนที่สูบยาเส้นเนี่ยอันตรายมากท่านก็มีนโยบายให้พวกผมเนี่ยทางฝ่ายใบยาเนี่ย ไปทำยาเส้นให้มันถูก สุขลักษณะปลอดภัยผู้บริโภคคือทำยังไงให้เป็น จี เอ็ม พี
ษณาห้ามประชาสัมพันธ์เนี่ยค่ะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยกลับมีจุดมุ่งหมายหรือเป้าหมายในการเพิ่มรายได้เข้ากับเข้าให้กับภาครัฐตรงนี้เนี่ยไม่ทราบว่าท่านมีแผนในการที่จะเพิ่มเพิ่มเพิ่มรายได้เข้าคลังยังไงอะคะนอกเหนือจากแค่ใบยาอย่างเดียวเพราะว่าถ้าเกิดนั่งใบยาอย่างเดียวเนี่ย หนูคิดว่าไม่น่าจะพอที่จะสามารถหารายได้เพิ่มขึ้นเพราะว่าหนึ่งเอ่อ ไร่ที่ที่ปลูกเนี่ยก็น้อยลงด้วยแล้วก็การประชาสัมพันธ์หรือว่าข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องเรามีการลดสารนิโคตินน้อยลงนะคือคือผู้สูบเองก็จะรู้น้อยลงไปไม่ทราบว่าท่านมีแผนตรงนี้ยังไง
มันเป็นปัญหาเป็นคำถามที่ ผมว่าเป็นคำถามที่ดีจริงๆนะครับ คือผมบอกแล้วฮะ ค้าขายอะไรเนี่ยง่าย โฆษณาก็ได้ ทำอะไรก็ได้ มาทำยาสูบนี่โฆษณาก็ไม่ได้ มีคนด่าทุกวันนะไปที่ไหนผมยังเรียนได้เลยนะมีหลายคนเนี่ยอยากจะเข้าโรงงานยาสูบ พอบอกว่าโอ้ทำงานกับพวกเราดีแต่พอเป็นบุหรี่ไม่เอา ลูกน้องที่มีคนหนึ่งบอกว่ามาทำบุหรี่ไม่ยอมมาเลย คือเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมถึงบอกว่าบอกพวกเราทุกคนว่าค้าขายเนี่ยง่ายแต่ค้าขายของที่ถูกด่าทุกวันเนี่ยยากเพราะฉะนั้นต้องทำงานกันจริงๆข้อแรก ที่ท่านถามบอกว่าอ้าวแล้วเราจะเอาเงินส่งรัฐได้อย่างไร วันนี้เราอย่าไปคิดว่าเรา ผมยืนยันนะครับว่ากระทรวงไม่ต้องการให้เราขายเพิ่มขึ้น แต่ต้องการให้รักษาสัดส่วน เดิมเนี่ยเราดูแต่สัดส่วนบุหรี่ต่างประเทศกับบุหรี่ไทย เขาก็ตะลามมาเยอะนะแล้วตลาดตัวสินค้าตัวบนเนี่ยเขากินเกือบหมดเลย เราแทบไม่มีเพราะว่าเราไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือ ที่จะทำลักษณะนั้น โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องการใส่สารปรุงเยอะอะไรทำนองนี้นะองค์ความรู้เราไม่มี แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือไม่มีสิ่งแรกเนี่ยถ้าเราจะแย่งหน้าที่ของเราก็คือเราไม่ไม่ได้ทำให้ตัวเราขายมากขึ้นเพราะว่าจำนวนมากมันมากขึ้นแต่เราต้องการไปเบียดตลาดของต่างประเทศที่เข้ามา อันนี้ก็ทางแรกนะผมบอกว่าการขายมากขึ้นของผมผมไม่ดีใจนะแต่การทำให้เขาขายลดลงผมดีใจ ก็คือผมขายมากขึ้น <laughs> เข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นเวลาผมบอกเนี่ยผมไม่อยากขายมากขึ้นแต่ผมต้องการเบียดให้เขาขายน้อยลง สุดท้ายมันก็คือขายมากขึ้น มันก็เงินเข้ารัฐมากขึ้นอันแรกนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องมีสินค้าทุก segment อันนี้เป็นการตลาดเลยต้องมีสินค้าทุก segment เพราะฉะนั้นกระบวนการมีสินค้าทุก segment กระบวนการของสินค้าแต่ละประเภทมีกระบวนการและกลยุทธ์ไม่เหมือนกัน นะสอง สิ่งที่สำคัญก็คือเราจะเพิ่มรายได้เนี่ยไม่ได้หมายความว่ายอดขายเป็นอย่างเดียวแต่มันคือการลดต้นทุน เราก็กำกำหนดกำ ทำประสิทธิภาพให้สูงขึ้นใช้กระบวนการซื้ออะไรทำการซื้อของให้ถูกขึ้นซื้อใบยาปกติซื้อ e-auction เสร็จเรียบร้อย เราก็ต้องซื้อตามนั้นเพราะเป็นหน่วยงานของรัฐปรากฏว่าผมไปเมืองนอกไปด้วยกันเลยครับ มันถามเขาอ้าวมีปัญหาอะไรไหมสะพายเอมาสิบสองไฟล์ ถามข้อแรกระบบ e-auction บ้านยูเนี่ยพอเปิดเสร็จเรียบร้อยมันต่อรองได้เหรอ <laughs> เราบอกเออบ้านกูใช้วิธีนี้ <laughs> ผมก็ต่อมันอีกก็ใช้วิธีก็พยายามลดต้นทุนเพราะฉะนั้นเราไม่ได้เพิ่มรายได้อย่างเดียวก็คือเราพยายามลดต้นทุนแล้วเราทำได้ดีนะครับ
เนี้ยค่ะ
คือผมอยากจะ ให้ สังคมได้เห็นว่าไอ้สิ่งที่องค์กรเล็กๆที่ถูก ต่อว่ามากๆเนี่ยเราได้ทำอะไรบ้าง แล้วเราได้พัฒนาอะไรบ้างก็อยากจะเป็นภาพสะท้อนเล็กๆให้สังคมเขาเห็นนั่นครับ ครับ
เมื่อกี้เห็นได้ยินบอกว่าเคยโรงงานที่โรจนาอันนี้คือจะเป็นโรงงานผลิต ของเราแห่งใหม่ใช่ไหมคะใช้ลงทุนไปเท่าไหร่และกำลังผลิตเท่าไหร่เป้าหมายยังไงบ้าง
ใช่ครับใช่ครับ ก็เป็นมติครม.เดิมเนี่ยให้ไว้คือ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย นะครับเราเอ่อก็ตอนที่เริ่มตีเข็มเนี่ยก็พอเกิดน้ำท่วมเมื่อปลายปีห้าสี่ ก็เราก็กลับมาพิจารณาว่าเราควรจะทำอะไรหรือไม่ และในที่สุดเนี่ยเราก็คิดว่านะเพื่อความเสี่ยงเนี่ยเราควรจะมีอีกสักโรงนึง
ค่ะ
แต่ว่าเราตอนเราเสนอไปเนี่ยทางกระทรวงก็มองเห็นว่าณวันนี้เนี่ยมีการป้องกันชัดเจนแล้วก็ควรจะกลับมาอยู่ที่นี่ที่เดียวก่อนส่วนถ้าเกิดจะทำที่สองเนี่ยต้องไปซัดที่ใหม่ ก็เราไม่ติดนะครับเพราะนั้นก็เราก็คงยังใช้งบเท่าเดิมนะครับแล้วก็ตามแผนการก่อสร้างตอนนี้ก็เดินตามปกติครับ
จะเริ่มผลิตได้จริง
ก็เราคิดว่าก็ก็ห้าเจ็ดเนี่ยก่อสร้างเสร็จนะครับห้าแปดเนี่ยน่าจะเป็นไปได้ในการที่จะเอาเครื่องจักรเดินนะครับก็คิดว่าประมาณสักห้าปลายปีห้าแปดต้นปีห้าเก้า ครับ